คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่กับหัวข้อการตี boss guild นะครับสำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นทีม budget หรือว่าทีมสายประหยัดที่อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนก็ได้นะครับ เพราะว่า key ของทีมนี้นะครับ เพื่อนๆต้องอัดของให้สุดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ก็สำหรับบอสที่เราจะมาตีกันในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าระดับก็สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ระดับ 21 แล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าทีมใหม่ที่ผมจะมาใช้ในวันนี้เนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะสำหรับทีมที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นทีมประหยัดทีมนี้เลยครับสำหรับคอนเซปต์ของทีมนี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องอัดของให้สุดเพียงแค่ตัวเดียวคุกกี้แวมไพร์เท่านั้นนะครับเพราะว่าทุกอย่างในทีมนี้นะครับ set up เพื่อให้แวมไพร์ตัวเดียวนะครับสร้าง damage ให้สูงที่สุดนะก็สำหรับรอบแรกนะครับคุกกี้แวมไพร์ของผมเนี่ยจะใส่เป็นอัตรา cri นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมเซตไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเซตอัตรา cri ก่อนนะแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปรอบที่2เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นเซตพลังโจมตีนะครับสาเหตุที่ผมจะเปลี่ยนเป็นเซตพลังโจมตีนะครับเพราะว่าในทีมของผมตอนนี้นะครับมีคุกกี้ Sparking อยู่ด้วยพอคุกกี้ Sparking เนี่ยจะมีท่าไม้ตายค็อกเทล Sparking นะครับที่จะสามารถเพิ่มอัตรา critical นะครับสูงถึง 15% ให้กับเพื่อนๆทุกคนในปาร์ตี้ด้วยครับนอกจากนั้นนะครับคุกกี้ที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยมีคนปั้นกันค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเป็นคุกกี้รสอะโวคาโดครับเพราะว่าคุกกี้อะโวคาโดเนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีสูงถึง 30% เลยครับแต่ว่าอะโวคาโดเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นคุกกี้แค่ระดับ rare ใช่ไหมนั่นก็คือคุกกี้ตัวนี้นะครับจะสามารถช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุด 1 ตัวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น comp ทีมของเราในตอนนี้นะครับมี buff อะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตัวเลยอันดับแรกนะครับจะเป็นคุกกี้รส dark choc นะครับที่สามารถลดพลังป้องกันของศัตรู 20% อันดับที่2นะครับคุกกี้รสอะโวคาโดนะครับจะ buff เพิ่มพลังโจมตี 30% นะครับให้กับตัวโจมตีสูงสุดนะแล้วก็อันดับที่3นะครับมาถึงน้องทับทิมนะตัวนี้เนี่ยจะสามารถ buff พลังโจมตีให้กับสมาชิกทุกคนนะครับ 20% ได้เลย และสุดท้ายครับก็จะเป็นคุกกี้ Sparking นะครับที่มีความสามารถในการเพิ่มอัตรา critical สูงถึง 15% นะครับต่อมาเราก็มาไล่ดูสมบัติที่จะใช้กันในวันนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นตำราพิชิตศึกของผู้แสวงบุญนะครับตำราเล่มนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับคุกกี้ทุกตัวได้นะครับเป็นแบบ passive ไม่ต้องกดใช้เลยด้วยอันที่2นะครับจะเป็นหนังสติ๊กของผู้แสวงบุญตัวน้อยนะครับไอ้หนังสติ๊กอันนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่ามันเป็นสมบัติที่สามารถเอามา combo กับคุกกี้แวมไพร์ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าสามารถลดเกราะศัตรูที่อยู่หลังสุดได้เยอะมากๆนะและสุดท้ายครับอันนี้เนี่ยเป็นของใหม่ครับลูกกวาดของเยลลี่หมีแสนสุขนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ของลูกกวาดนะครับก็คือจะสามารถเพิ่มทั้งอัตราคีนะครับแล้วก็พลังโจมตีให้กับคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับและเราเอามา combo กับ Sparking นะมันแทบจะการันตีเลยนะครับว่าน้องแวมไพร์ของเราเนี่ยจะโจมตีแล้วติด critical ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ลูกกวาดเนี่ยเลเวลไม่สูงนะครับก็สามารถใช้โจมตีผสมคีใส่ให้น้องแวมไพร์ไปก่อนก็ได้นะก็ถ้าดูจากคอนเซปต์ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างดีเลยนะที่สำคัญ4ตัวหน้าตรงนี้นะผมบอกเลยว่าเราเอามายืนทนมังกรตอนแรกให้ได้เฉยนะครับเพราะว่าเราต้องการกด buff ทุกอย่างแล้วก็ให้แวมไพร์กัดทีเดียวเท่านั้นครับสำหรับการกดรอบนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่าไม่ยากครับก็เดี๋ยวผมอธิบายวิธีการก่อนเหมือนเดิมนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปกดจริงให้ดูครับคือเข้าห้องบอสไปนะครับให้เราปิด auto ทุกอย่างนะครับแล้วก็เดินเข้าไปดุยๆหาบอสมังกรเลยนะและหลังจากนั้นนะครับเราก็ปล่อยให้มังกรตีเราไปก่อนนะครับในช่วงแรกและพอถึงวินาทีที่51นะครับเราก็ทำการกด buff ทั้งหนังกระติกกับลูกกวาดพร้อมกันนะแล้วก็มาไล่กด skill เรียงตัวเลยครับตั้งแต่ Dark Choc อะโวคาโดทับทิม Sparking แล้วก็น้องแวมไพร์นะครับแค่นั้นก็เป็นอันจบนะสำหรับ comp นี้นะครับต้องบอกว่าเป็น comp ที่เล่นง่ายมากๆนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูข้างในเลยดีกว่าครับมา3 2 1ไปเลยครับ นี่ครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับต้องบอกว่า damage ที่ทำได้ก็ค่อนข้างสูงนะที่สำคัญ comp นี้เป็น comp ที่เล่นง่ายนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวกดผิดจังหวะเลยนะครับดู damage ที่ทำได้ก็อยู่ที่ 603,000นะครับสำหรับตอนนี้ต้องบอกว่ามังกรเนี่ยมาระดับ21แล้วด้วยนะสำหรับรอบต่อไปรอบที่2นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับจากเซต critical เนี่ยจะเปลี่ยนไปใส่เป็นเซตโจมตีนะแต่สำหรับตรงนี้อัตราคีของผมก็อาจจะหายไปเยอะนะครับต้องมาลุ้นอีกทีนะว่าจะกัดบอสติดคีหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนท็อปปิ้งสักครู่เดียวครับโอเคครับก็ตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนของเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้ง5ชิ้นเลยนะแต่ว่าออฟเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตีบวก12ทุกอันแล้วนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีเลยแล้วกันมา3 2 1ไปเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราดูข้างบนไว้นะตอนที่51นะครับแล้วเราก็ไล่กดทุกอย่างเลยครับ โอเค damage ที่ได้นะครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ติดคีนะ damage เท่าเดิมเลยครับ 620,000 นะก็เดี๋ยวมาลองดูตาสุดท้ายอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าจะติดคีหรือเปล่านะครับมา เหมือนเดิมนะครับรอตอน V51 แล้วกดให้หมดทุกอย่างนะ2 1 กดเลยครับ เหมือนคีอยู่ครับเมื่อกี้ 640,000 นะ โอเค damage เยอะกว่าเดิมแน่นอนครับรอบนี้ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้ตอนแรกเห็นเหมือนเลข7นะครับทำไมมันกลับมาเหลือ 620,000 อีกแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้คีอย่างเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ 600,000 กว่าแล้วนะผมคิดว่าตัวเลขตรงนี้มันอาจจะบั๊กอะไรหรือเปล่านะก็สำหรับ ตานี้นะครับจะเป็นตาที่4นะอันนี้ต้องบอกว่าผมมาอัดรอบหลังนะครับเพราะว่าทั้ง2ตาที่อัดไปเมื่อวานเนี่ยมันตีไม่ติดคริเลยนะครับแต่จากที่ผมทดสอบมานะครับ เซตโจมตีกับเซต critical เนี่ยผมว่าใส่เซตโจมตีน่าจะดีกว่า critical นะถึงแม้เซตโจมตีมันจะไม่ติดคีนะครับแต่ว่า damage ที่ทำได้เนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงกับเซต critical เลยนะและถ้าเราโชคดีมันติดคีนะครับ damage มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปแบบเยอะมากๆเลยครับก็สำหรับตอนนี้บอสมังกรก็เป็นระดับ23แล้วนะเดี๋ยวมาดูว่ารอบสุดท้ายเนี่ยจะติดคีหรือเปล่านะครับ โอเคก็ step การเล่นเหมือนเดิมนะครับเราเอา auto ออกก่อนนะอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดครับแล้วก็รอเวลาครับตอนที่51เนี่ยค่อยกดไล่เรียง skill ให้หมดเหมือนเดิมครับ สำหรับใครที่อะโวคาโดยืนไม่ไหวก็พยายามอัดเลเวลกับท็อปปิ้งให้น้องหน่อยนะมา ก็สรุปนะครับวันนี้มันก็ไม่ติด critical อีกแล้วนะก็เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้ครับสำหรับวันนี้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอเคเรียบร้อยครับได้ damage 640,000 นะครับต้องบอกว่า damage ถือว่าค่อนข้างโอเคนะถ้าเทียบกับรอบก่อนหน้านะครับมังกรระดับ 21 เนี่ยถือว่าผมทำได้มากกว่าเดิมด้วยนะสำหรับ comp นี้นะครับหลังจากที่ผมเล่นมาทั้งหมด3 comp นะผมบอกเลยว่า comp นี้เป็น comp ที่ผมคิดว่าน่าจะปั้นง่ายที่สุดแล้วนะครับที่สำคัญเราไม่ต้องกลัวด้วยนะครับว่าเราจะกดพลาดอะไรหรือเปล่าเพราะว่า step การกดอันนี้นะครับ มันจะการันตีนะว่าบอสเนี่ยมันใช้ skill ขัดจังหวะเราไปหมดแล้วนะครับแล้วเราค่อยยัด skill ใส่บอสนะเรียกได้ว่าทุกตัวเนี่ยได้ใช้ skill ครบแน่นอนครับก็สำหรับเทคนิคตี boss guild ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอเสริมนิดนึงละกันสำหรับคนที่ต้องการเล่นทีนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ยอย่างแรกสุดเลยนะครับคือพยายามอัดน้องแวมไพร์ให้เยอะที่สุดนะอย่างที่2นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยสมบัติของเพื่อนๆนะครับอันนี้นะลูกกวาดหมีเยลลี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆควรจะอัดเลเวลให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่าถ้าเราอัดถึงเลเวล6เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตี max อยู่ที่ 40% นะครับแต่ว่าถ้าหลังจากเลเวล6ขึ้นไป 7-12 นะครับมันจะมาเพิ่มในส่วนของอัตรา critical นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากทำ damage สูงๆนะครับไอ้ลูกกวาดหมีเยลลี่ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าส่งผลมากๆครับใครที่เลเวลเยอะกับเลเวลน้อยนะและตัวละครอื่นๆในทีมเซตนี้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องปั้นเยอะก็ได้นะก็สุดท้ายก่อนจะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวผมมาไล่ให้เพื่อนๆดูท็อปปิ้งทีมที่ผมใช้วันนี้กันก่อนปิดคลิปแล้วกันนะก็เริ่มจากน้องแวมไพร์เลยครับนี่นะผมก็จะใช้เป็นเซตโจมตีนะถ้าจะให้ดีเนี่ยแนะนำว่าออฟลองนะครับควรจะมีโบนัสพลังโจมตีกับอัตรา critical นะครับจะดีที่สุดนะต่อมานะครับน้องทัพทีมผมก็ใส่เป็นเซต cooldown เหมือนเดิมนะสำหรับตัวละครอื่นๆเนี่ยเอาจริงท็อปปิ้งต่างๆไม่ส่งผลมากอยู่แล้วครับแล้วก็ต่อมาจะเป็น Dark Shock นะครับอันนี้ผมก็ใช้เซตเดิมนะครับปกติเลยลด damage นะครับลดความเสียหายส่วน Sparking นะครับสำหรับ Sparking เนี่ยผมเอาชัวร์นะไม่ให้โดนตบตายก่อนนะครับผมก็อัพเลเวลมา30นะแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งระดับแรกลดความเสียหายให้เขาทิ้งไว้นะและแน่นอนตัวสุดท้ายนะครับอะโวคาโดเหมือนกันเลยครับเพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยจะต้องรับการโจมตีของบอสตอนแรกก่อนนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่างน้อยนะครับเพื่อนๆควรจะอัดสักเลเวล30นะแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งอัลมอนด์แข็งชั้นกลางก็พอแล้วนะครับคิดว่าเท่านี้เนี่ยน้องก็น่าจะทนรับการโจมตีได้แล้วนะนอกจากนี้นะครับเซตนี้เนี่ยผมบอกเพื่อนๆอีกทีนะว่ามันปั้นง่ายมากๆตรงที่ทั้งเลเวลแล้วก็ skill ต่างๆของตัวละครอื่นนอกจากแวมไพร์นะครับไม่ค่อยมีผลต่อ damage ที่ทำได้นะเพราะว่าเซตนี้เนี่ยจะเป็นเซตที่เน้นน้องแวมไพร์เป็นหลักอย่างเดียวเลยครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้สั้นๆแค่นี้ละกันผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับดูคลิปนี้แล้วเนี่ยจะสามารถนำไปปรับใช้กับทีมที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วก็สร้าง damage ให้กับบอสได้มากยิ่งขึ้นนะ ก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่วยแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ